ท่ามกลางทะเลหมอกสายหมอกอันหนาทึบ ดูเลยนะครับ เต็มเลยนะครับ นี่เราจะไปที่อุทยานแห่งชาติห้วยนํ้าดังนะครับ ดูทางดีครับทาง เลี้ยวเลี้ยวรถขึ้นเขาลงเขา ผ่านมาแล้ว 2-3,000 4,000 โค้งแล้ว <laughs> เราจะไม่ขับเร็วนะครับใครรีบก็ให้ไปก่อน <laughs> ถ่ายทอดบรรยากาศให้ดูเส้นทางอันนี้เด็กๆนะที่ผ่านมานี่แบบขึ้น หักศอกนะดูนู่นครับเส้นทางนะ แต่ยังไม่เคยมานะใครเคยมาแล้วก็คือว่าเป็นปกติ ในที่สุดเราก็มาถึง <laughs> อย่าง แบบฉวัดเฉวียน
กางเต็นท์ไหนนะครับ
ครับผม
ครับผมคนเดียว70 บาทครับ
ครับ ผ่านมาแล้ว 3,000 กว่าโค้ง <laughs> ชีวิตขึ้นเขาลงห้วย ทำไมไม่ไปทำอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ มันของดีมันต้องอยู่ในป่านะอยู่แบบชนิดที่ว่าต้องค้นหาเอา เราจะเข้าสู่จุดกลางเต็นท์ในอุทยานแห่งชาติ ห้วยนํ้าดังนะครับ ผ่านมาแล้ว 3,000 กว่าโค้ง ท่านกำลังอยู่ที่ความสูง 1,700 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ เราจะเข้าไปต่อ ครับอย่างระมัดระวัง วันนี้จะอากาศจะหนาวมีหมอกหรือเปล่าครับ คอยดู มีทะเลหมอกให้ชมไหม ใครจะรีบใครจะไปไหนก็ช่างเขาไม่เกี่ยวกับเรา <laughs> ครับลุยเดียวลุยเดียว ห้วยนํ้าดังนะครับ จากอีสาน จรดเหนือ นี่วิ่งอยู่บน ยอดเขาเลยนะครับ สองข้างนี้ก็เป็นข้างนี้เป็นเหวนะ จุดกางเต็นท์จะขึ้นไปข้างบนนะครับ กี่เลี้ยวเข้ามา ผิดทางไปหน่อย เดี๋ยวจะไปกางเต็นท์ด้านในคืนนี้นะครับสัมผัสกับบรรยากาศ อัน หนาวเย็น กับสายหมอกในตอนเช้านะครับครับลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะอยู่ ครับตอนเช้าวันนี้นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับตอนเช้า หนาวจริงๆครับตามหามา10 กว่าวันแล้ว เจอแล้ว ดูครับ บรรยากาศอยู่ท่ามกลาง สายหมอกทะเลหมอกนะครับ หนาวจริงๆ ครับท่ามกลางสายหมอกเลยครับ ครอบคลุมไปหมดเลยอยู่บนเขานะครับ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง มองไม่เห็นเลยครับข้างล่างนะฮะ ดูครับ เต็มไปหมดเลย มาแล้วไม่ผิดหวังจริงๆครับ360 องศาเลยครับอยู่ในท่ามกลางทะเลหมอก น้ำค้างตกแรงมากครับ วันนี้ เหมือนน้ำเลยครับ เหมือนน้ำฝนเลย เดี๋ยวสายๆหน่อยจะ ถ่ายให้ท่านได้ชมกันข้างล่างนะครับ ตามหุบเขา ด้านนู้น ด้านนู้น เต็มหมดเลยครับ ดูครับมองอะไรไม่เห็นเลย มีแต่หมอกทั้งนั้น เต็มหมดเลยนะครับ นู่น ฝั่งนู้น มองไม่เห็นเลยครับ เต็ม จัดเต็มงานนี้ ท่ามกลางทะเลหมอกสายหมอกอันหนาทึบจะพาท่านเดินสัมผัสกับบรรยากาศ สายลม สายหมอก พัดโชยมา ได้บรรยากาศ ฟินๆเลยครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปด้านบนนู่น นี่ ยังมองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยนะครับตอนนี้ ไม่รู้ขึ้นทางทิศไหน ดูครับเต็มไปหมดเลย360 องศาครอบคลุมไปหมด เต็มหมดเลย จะหมอกทั้งนั้น ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว หมดนะครับด้านนู้น น่าจะประมาณ 8-9 โมง 8 โมงแล้วแหละ ยังมอง ไม่เห็นอะไรไกลเลยไกลครับ หมอกยังหนาตึบอยู่เลย จุดชมวิว2ตะวัน ห้วยน้ำดังนะครับอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง อุณหภูมิวันนี้นะครับ13 องศา13 องศาครับวันนี้ ดูหมอกด้านล่างนะครับ เต็มไปหมด มองแทบไม่เห็นเลยนะครับ นู่น ไปดูที่ลานลมหนาว นู่นครับมองอะไรไม่เห็นเลย หมอกเต็มไปหมดเลย นู่นครับ